ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้ได้ชมกันนะครับ ตามที่สัญญา ครับเมื่อวานลงคลิปหนึ่งวันนี้ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ดำเนินรางให้อยู่นะกำลังทำรางนะนี่รางปืนศูนย์ครับนี่ เห็นไหมครับ จะมีเชือกจะวิ่งใต้ท้องรางนะ รูนี้ขนาด4มิลเลยนะครับรูนี้รูใหญ่นะขนาด4มิล นะครับ ขนาด4มิลนะครับ อัดกาวร้อนใส่ปุ๊บนะครับแล้วก็เอาไปรีดนะครับทีนี้ รีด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 แล้วก็เดินล่องลูกดอกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะสำหรับพี่ๆนาๆท่านไหนที่อยากทำรางปืนศูนย์เองก็คือเซาะร่อง แล้วก็ใส่ไส้มันตัวนี้นะครับเซาะร่องไส้แล้วก็ร่องเชือกนะแล้วก็วางปุ๊บแล้วก็ เอาไปรีดไปใส่ไปกบนะครับแล้วก็เดินร่องลูกดอกได้เลยทีนี้ นะครับ วันนี้ก็ได้ตัวปืนศูนย์ได้5รางนะครับเพราะว่าเมื่อรอบเช้านะครับรอบเช้าพอดีพา นะครับแม่นะครับไปหาหมอนะครับ ก็เพิ่งได้มาเริ่มงานเมื่อรอบบ่ายเนี่ยครับก็ได้5รางนี่แหละครับนะ บางทีก็มีธุระส่วนตัวมั่งนะครับก็ได้ไปหยุดครับวันสอง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินราง เนี่ยครับเดินราง เล็งรางนะครับมาเดินร่องเล็งราง นะครับเดินร่องเล็งราง จะเป็นไม้ประดู่ ไม้ มะค่าแต้ ไม้แดงนะครับ ประดู่นะครับ แล้วก็ตัวพันท้ายนี่ครับพันท้ายนะใจเย็นๆนะครับพี่นะผมก็กำลังทำให้อยู่เนาะ นะครับก็กำลังทำให้อยู่บางทีก็มีงานแบบนี้มา นี่นะครับ คนแถวบ้านให้ทำแบบนี้ให้ เป็นด้ามจอบด้ามเสียมนี่ผมก็ทำให้นะครับ แกอยากใช้ด่วนๆเนี่ยด้ามเคียวนะมันฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ก็เป็นท้ายไม้พยุงนะครับนี่ ยุงดำยุงไหมครับ แกให้ทำด้ามเคียวให้นะ ผมก็ทำให้ไม้ที่เอามานี่เป็นไม้ของพี่เขาในบ้านเอามาให้ผมทำเหลาให้เฉยๆนะ ไม่ใช่ไม้ผมถ้าไม้ผมไม่เอาหรอกนะแบบเนี้ย มีรูเนี่ยไม้แกเอามาผมก็เลยจัดให้เลยนะ เพราะว่าผมมีงานอยู่ผมก็เลยทำเลยที่แรกว่าจะนะเปลี่ยนไม้เศษให้แกใหม่แต่ว่า ไม่เปลี่ยนเลยเอาของแกนี่แหละใส่ให้แกเลยนะ บางทีก็มีงานเล็กๆน้อยๆกระจิกกระจอกมาให้ทำก็เนาะมันก็ต้องได้หยุด ทำตัวนี้ก็ต้องทำให้เขาก่อนเนาะว่าคนบ้านเดียวกัน คนใกล้ๆกันก็ทำให้เขาก่อนพี่นะฮะ ผลงานก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่ออีกนะครับ ก็ถ้ามันล่าช้าก็พี่ๆนะก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ บางทีนัดไม่เป็นนัดแบบนี้นะครับนะ นัดไม่เป็นนัดมันจะเลยงานมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วย นะครับช้าๆได้พร้าเล่มงามเขาว่างี้ <laughs> นะครับช้าๆได้พร้าเล่มงามแน่นอนนี่ มือสอด นะครับ มือสอด นี่ไม้มะลิด แจ่มๆ นี่ กำคอ นี่ยกยิงกระพี้เขาควายนี่ไม้กระพี้เขาควายจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูลายดูลายดูไม้ดำปิดปี สุดยอดครับพี้เขาควาย ดู นะครับมาดูอันนี้ผมจะทำไว้ตัวนี้พวกเนี้ย6 7 8อันเนี่ย ทำไว้สำหรับเสร็จก็นาๆท่านไหนอยากจองก็ทักมาได้นะ หรือรอดูตอนเสร็จก่อนก็ได้นะครับ ราคา ผายิงหนูยิงปลาราคาถูกๆให้ตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วนู่นครับ นี่ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ใหม่ครับผม นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้อีกทีนึงครับ สวัสดีครับ